มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูขวัญล่ากันค่ะ เย้
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนการใช้เวกเตอร์ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะแต่ก่อนที่จะเรียนครูขอไปที่ตัวอย่างที่53ก่อนนะคะตัวอย่างที่53โจทย์ให้เวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v มาใช่ไหมคะแล้วให้หา เวกเตอร์ w dot กับเวกเตอร์ u cross v ใช่ไหมคะทีนี้ตรงนี้แหละค่ะที่ครูจะพูดถึงก็คือคำว่า u cross v ปกติครูจะให้นักเรียนเอามาเขียนในรูปของเมทริกซ์3คูณ3ใช่ไหมคะก็คืออยู่ในรูปของ i j k แถวที่1ใช่ไหมคะแถวที่2ก็จะเป็นเวกเตอร์ u แถวที่3ก็จะเป็นเวกเตอร์ v ใช่ไหมคะแล้วก็เพิ่ม2หลัก แรกเข้าไปข้างหลังใช่ไหมคะแล้วก็คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบอันนั้นคือวิธีการหาทางตรงนะคะแต่มีวิธีลัดค่ะก็คือสมมุติว่านักเรียนต้องการที่จะหา u cross v ใช่ไหมคะณที่นี้ u คือตัวนี้เนาะ u คือตัวนี้ v คือตัวนี้ใช่ไหมคะให้นักเรียนเอามาเขียนในรูปของ เมทริกซ์คูณกัน ก็คือเอาเวกเตอร์ u ก็คือ2 1 -3 นะคะเอามา cross กับเวกเตอร์ v ก็คือ -2 1 หลักการก็คือตัวกลาง ให้นักเรียนมันจะมีค่าติดลบอยู่เสมอนะคะตัวกลางจะติดลบ ทีนี้วิธีการก็คือถ้านักเรียนจะหาตัวแรกคือหาตัว i ตัวนี้วิธีการก็คืออยากหาแถวไหนให้นักเรียนปิดแถวนั้นครูต้องการที่จะหา แถวที่1ใช่ไหมคะครูก็จะปิดแถวที่1เอาไว้ปิดยังไงเนาะ ครูจะปิดตรงนี้เอาไว้ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นตัวที่เรามีเราจะมีแค่1คูณกับ -2 ถูกไหมคะ1คูณกับ -2 เดี๋ยวนะเอาแบบนี้แล้วกันเอานี้ปิดเอาไว้ใช่ไหมคะเราไม่เอาตัวนี้เราจะเอา1คูณกับ -2 ได้เท่าไหร่คะอันนี้เป็นการหา determinant แบบ2คูณ2ใช่ไหม1คูณ -2 ก็เป็น -2 -3 คูณกับ1ก็เป็น -3 เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะได้เป็น -2 ลบกับ -3 โอเคไหมคะตัวแรก ต่อไปตัวที่2แถวที่2เราก็ปิดแถวที่2เอาไว้ค่ะปิดแถวที่2แล้วเราก็เอา2กับ -2 คูณกันเป็น -4 แล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายลบ คูณกับ -3 -3 คูณกับ -2 ก็เป็น6เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น -4 คั่นด้วยเครื่องหมายลบแล้วก็เอา -3 ไปคูณกับ -2 ใช่ไหมคะก็จะเป็น6ต่อไปเราจะหาแถวที่3เราก็ปิดแถวที่3เอาไว้ค่ะก็เอา2กับ1คูณกันก็เป็น2ใช่ไหมคะแล้วก็ลบกับ1คูณกับ -2 ใช่ไหม2คูณกับ1ก็เป็น2ลบกับ1คูณกับ -2 ก็เป็น -2 เราก็จะได้อะไรคะ -2 ลบ -3 ก็เป็น -2 บวก3ก็จะเป็น 1เห็นไหมคะ ต่อไปลบ4ลบ4ลบ6ก็เป็นลบ10ใช่ไหมคะ ลบเจอลบก็เป็นบวกก็จะเป็น10ต่อไป2ลบกับลบ2ก็จะเป็น2บวก2ก็เป็น4ใช่ไหมคะ ก็เป็น4เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็น1 10 4หรือจะเขียนเป็นเวกเตอร์ i บวกกับ10เวกเตอร์ j บวกกับ4เวกเตอร์ k ก็ได้ เห็นไหมคะคำตอบเท่ากันไหม คำตอบเท่ากันไหมคะคำตอบเท่ากัน โอเคไหมคะ นี่ก็คืออีกวิธีการหนึ่งที่เราจะใช้ในการหา u cross v นะคะ ทีนี้เราจะมาดูการใช้เวกเตอร์ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เขาบอกว่าจากรูปเซตาเซตาคือมุมระหว่างเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ใช่ไหมคะ แล้วถ้าขนาดของเวกเตอร์ u sin เซตาเวกเตอร์ v นะคะ ตัวนี้ขนาดของเวกเตอร์ v sin เซตาคือส่วนสูง มันเวลาหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ไม่ใช่พื้นที่สิ ถ้าเรารู้ด้าน u ด้าน v เราจะหาด้านนี้ได้ยังไง ใช่ไหมคะ มันก็จะหาได้จากอะไรคะ หาฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไร ก็จะเป็นค่าสมมูลของ v คูณกับ sin เซตาใช่ไหมคะ ก็จะได้ค่าสมมูลของ v คูณกับ sin เซตาเพราะฉะนั้นสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมันก็คือฐานคูณสูงในที่นี้ฐานของเราก็คือตัวนี้ ฐานของเราก็คือ เวกเตอร์ u เพราะฉะนั้นความยาวของเวกเตอร์ u ก็หาได้จากขนาดของเวกเตอร์ u คูณกับสูงก็คือคูณกับ ขนาดของเวกเตอร์ v คูณกับไซน์เซตาซึ่ง ชั่วโมงที่แล้วเรารู้ว่าขนาดของเวกเตอร์ v คูณกับไซน์เซตา มันคือตัวนี้ ใช่ไหม ขนาดของเวกเตอร์ v ขนาดของเวกเตอร์ v เอ้ยขนาดของเวกเตอร์ u คูณกับขนาดของเวกเตอร์ v ไซน์เซตามันคือ ค่าสมบูรณ์ของเวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเราก็หาได้จาก2สูตรก็คือสูตรที่ 1 ขนาดของเวกเตอร์ u คูณกับขนาดของเวกเตอร์ v ไซน์เซตาสูตรที่ 2 เท่ากับขนาดของเวกเตอร์ u cross v มันมาจาก ขนาดของเวกเตอร์ u cross v มีค่าเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ u คูณกับขนาดของเวกเตอร์ v ไซน์เซตาโอเคไหมคะ อ้าว อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ถ้าเราแบ่งครึ่งรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมของรูปสามเหลี่ยม ABC ก็จะหาได้จากครึ่งหนึ่งของ ครึ่งหนึ่งของอะไรคะ1ส่วน2ครึ่งหนึ่งของ u ขนาดของ u cross v ก็ได้ หรือในกรณีที่เรารู้จุด ABC เราก็สามารถสร้างเวกเตอร์ AB cross กับเวกเตอร์ AC ได้นะคะ ตัวอย่างที่ 54 กำหนดให้เวกเตอร์ u คือตัวนี้ เวกเตอร์ v คือตัวนี้ เป็นด้านประกอบของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มันให้หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สูตรมันคืออะไรคะ ครูบอกว่าใช้สูตรไหนก็ได้ใช่ไหมคะ เราก็เลือกสูตรที่ง่ายแหละค่ะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เท่ากับ ขนาดของเวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v แต่เราจะหาอะไรก่อนคะ หา u cross v ครูจะไม่ตั้ง ijk นะคะ เมื่อกี้ครูสอนวิธีลัดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะตั้งเป็นวิธีลัดเลย เวกเตอร์ u ก็คือ4 ลบ 3 1 ตั้งแบบนี้มันจะง่ายนะคะ ไป cross กับ 2 1 ลบ 3 ต่อไปเราจะหาเวกเตอร์ u cross v เพราะฉะนั้นหลักการก็คือใช้สูตรลัดเมื่อกี้นะคะ ต้องการหาแถวไหนปิดแถวนั้นก็คือปิดแถวที่ 1 ไว้ก็จะเอาลบ3มาหา determinant นะคะ คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบลบ3คูณกับลบ3เป็น 9 นะคะ แล้วก็ลบกับ 1 คูณกับ 1 ก็เป็น 1 แล้วตัวกลางแถวที่ 2 ให้ติดลบเอาไว้ใช่ไหมคะ ก็ปิดแถวที่ 2 เอา 4 คูณกับลบ3ก็เป็นลบ 12 แล้วก็ลบกับ 1 คูณ 2 ก็เป็น 2 ใช่ไหมคะ ต่อไปแถวที่ 3 ก็ปิดแถวที่ 3 เอาไว้ เอา 4 แถวที่ 1 กับแถวที่ 2 คูณกัน 4 คูณ 1 ก็เป็น 4 แล้วก็ลบกับลบ3คูณกับ 2 ก็เป็นลบ 6 เราก็จะได้คำตอบเป็น 9 ลบ 1 ก็เป็น 8 ลบ 12 ลบ 12 ลบ 2 ก็เป็นลบ 14 ลบเจอลบเป็นบวก เพราะฉะนั้นเป็น 14 ต่อไป 4 ลบลบ 6 ก็เป็น 4 บวก 6 ก็ได้ 10อันนี้คือ u cross v ใช่ไหมคะ แต่จะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมได้ต้องเป็นขนาดมันใช่ไหมคะ ต้องใส่ขนาดของมัน ขนาดของ u cross v ก็เท่ากับรูท8กำลัง2บวกกับ14กำลัง2บวกกับ10กำลัง2ก็จะเป็น 64 บวกกับ196 บวกกับ 100 คำตอบของเราก็จะเป็น 360 360 ถอดรูทออกมา มันก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ก็ 36 คูณกับ 10 ใช่ไหม 36 คูณ 10 ก็ถอดรูท36 ออกมาก็ได้เป็น6 รูท 10 ตารางหน่วย เห็นไหมคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 55 นะคะ เขากำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยม และมีจุดยอดคือ ABC นะคะ ให้หาพื้นที่ของ ABC ถ้าครูวาดรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ถ้าครูวาดรูปสามเหลี่ยม ครูให้ตำแหน่งนี้เป็น A ตำแหน่งนี้เป็น B ตำแหน่งนี้เป็น C A ของครูคือ 2 กับ 3 B ของครูคือ -1 กับ 2 C ของครูคือ 1 กับ -1 ใช่ไหมคะ 1 กับ -1 เพราะฉะนั้นครูจะหา พื้นที่ ของรูป สามเหลี่ยม ABC ก็จะได้อะไรคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ก็จะหาได้จากสูตรครึ่งหนึ่ง ของเวกเตอร์ AB cross กับเวกเตอร์ AC ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักเรียนก็คือต้องหาเวกเตอร์ AB ก่อน เวกเตอร์ AB หายังไงคะ จำได้ไหมเวกเตอร์ AB ก็จะหาได้จากจุดเริ่มต้นลบจุดสุดท้ายใช่ไหมคะ จุดเริ่มต้นลบจุดสุดท้าย จุดเริ่มต้นก็คือ AB ก็จะเป็น2 เอ้ย1สิ2ได้ยังไง -1 ลบกับ2ใช่ไหมคะ แล้วก็2ลบกับ3ใช่ไหม2ลบกับ3ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ลบกัน แล้วก็ตัวนี้ลบกัน ต่อไป ก็จะได้อะไรคะ -1 ลบ2ก็เป็น -3 2ลบ3ก็เป็น -1 ต่อไปคุณจะหาเวกเตอร์ AC ใช่ไหมคะ เวกเตอร์ AC ก็เอา C ตั้งลบด้วย A C ก็คือ1 A ก็คือ2ต่อไปก็ -1 ลบกับ3ใช่ไหมคะ ก็จะได้เวกเตอร์ AC ก็คืออะไรคะ -1 ลบ2ก็เป็น -1 -1 ลบ3ก็เป็น -4 ต่อไปหาพื้นที่จาก1 1 2คูณ AB cross AC เราก็จะหา AB cross กับ AC ใช่ไหมคะ AB cross AC ก็ เข้าสูตรลัดเลย ไม่ต้องไปตั้ง IJK ใช่ไหมคะ ก็จะได้อะไรเอ่ย AB cross AC ทีนี้มันก็จะเป็นอะไรคะ -3 ตัวนี้เป็น -3 ลบ1 k ไม่มีก็ต้องเติม0ให้มันนะคะ ไปคอสกับ อะไรคะ -1 ลบ4แล้วก็0ก็จะได้คำตอบเป็น เดี๋ยวนะ ขอย่อก่อน ก็จะได้อะไรคะ ปิดแถวที่1เอาลบ1คูณกับ0ก็เป็น0ลบกับ0ใช่ไหมคะ ต่อไปลบ3คูณกับลบ4ปิดแถวที่2ใช่ไหมคะลบ3คูณกับ0ก็เป็น0ลบกับลบ3คูณกับ0ก็เป็น0ต่อไปอะไรนะคะ ปิดแถวไหนนี่ ปิดแถวที่2เนาะ0ลบกับลบ1ก็เป็น0ใช่ไหมคะ ต่อไปปิดแถวที่3ลบ3คูณกับลบ4ก็เป็น12 12ลบกับ1ใช่ไหม12ลบกับ1 12ลบกับ1ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ บนก็เป็น0เป็น0 12ลบ1ก็เป็น11ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้ตรงนี้เป็น11เวกเตอร์ k ถูกไหมคะ เป็น11เวกเตอร์ k แล้วเราก็ไปหาครึ่งหนึ่งของขนาดของ AB cos AC มันก็จะได้เท่ากับครึ่งหนึ่งของรูท11ยกกำลัง2ใช่ไหมคะ11ยกกำลัง2ก็จะเป็น11ก็จะได้11หารด้วย2ใช่ไหมคะ ถอดรูทออกมาก็จะได้ประมาณ55ตารางหน่วย เห็นไหมคะ ต่อไปข้อ56ข้อ56กำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมและมีจุดยอดอยู่ที่ AB แล้วก็ C ให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC เหมือนเดิมค่ะ หนูต้องหาอะไรคะ เอาแบบรวดเลยค่ะ อันนี้ง่ายๆ เร็วๆเลย หาเวกเตอร์ AB ก่อนนะคะ เวกเตอร์ AB ก็คือในรูปขอใช้เป็นสามเหลี่ยมเนาะ ก็คืออะไรคะ ทำให้มันแบบหลายๆแบบลบ1ลบกับ2ใช่ไหมคะ ก็จะได้ลบ1ลบ2ลบ1ลบ2ต่อไปก็2ลบ3ต่อไปก็4ลบกับลบ1ใช่ไหมคะ นั่นคือเวกเตอร์ AB ก็จะได้คำตอบ อันนี้ประหยัดพื้นที่ค่ะ ถ้าทำแบบนี้ลบ1ลบ2ก็เป็นลบ3 2ลบ3ก็เป็นลบ1 4ลบลบ1ก็เป็น5ต่อไป เราก็จะได้อะไรคะ ต่อไปก็หาอะไรเอ่ย หา AC ใช่ไหมคะ หา AC ก็จะเป็นเอา C ตั้งลบด้วย A ก็จะได้3ลบกับ2แล้วก็ลบ2ลบ3ลบ1ลบกับลบ1ใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะได้เป็น AC ของเราก็จะเป็น3ลบ1ก็ได้1ลบ2ลบ3ก็ได้ลบ5ลบ1ลบลบ1ก็เป็นลบ1บวก1ก็ได้0ต่อไปเราก็จะหาพื้นที่ใช่ไหมคะ หาพื้นที่พื้นที่มันก็คืออะไรคะ AB ครึ่งหนึ่งของ AB cos AC ใช่ไหมคะ หา AB cos AC ก่อน ก็ตั้งเลยค่ะ เอา3ลบ1 5ไป cos กับ1ลบ5 0ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็นปิดแถวที่1เอาลบ1กับ0คูณกัน เอา5กับลบ5คูณกัน แล้วก็ลบออกมาลบ1กับ0คูณกันได้0ลบกับลบ25ถูกไหมคะ ต่อไปแถวที่2ปิดเอาไว้3คูณ0เป็น0อย่าลืมเครื่องหมายลบข้างหน้านะคะ ลบกับเมื่อกี้ปิดแถวที่3 2เนาะ3คูณ0 5คูณ1เด้ต่อไปปิดแถวที่3ใช่ไหมคะ3คูณกับลบ5ก็ได้เป็น15ลบกับลบ1คูณกับ1ก็เป็นลบ1ใช่ไหมคะ ก็จะได้ AB cos AC ก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็น25ลบลบเป็นบวกเป็น5เขียนทำไมไม่สวยเลยวะ เป็น5 15ลบลบ1ก็เป็น16อันนี้คือ AB cos AC แต่เราต้องการที่จะหาอะไรคะ เราต้องการที่จะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ของรูปสามเหลี่ยมมันก็จะเป็นอะไรคะ ครึ่งหนึ่งของ AB cos AC ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรคะ ครึ่งหนึ่งของรูท25กำลังสองก็625อ้าวที่ครูไม่พอจะเขียนตัวใหญ่เยอะ625บวกกับ5กำลังสองก็เป็น25บวกกับ16กำลังสองก็เป็น256ก็จะได้ครึ่งหนึ่งของอะไรคะ625บวก25ก็เป็น650 650บวกกับ256ก็ได้906ตารางหน่วย ถ้าถอดรูทก็ถอดไม่ได้ มันก็จะได้เป็นทศนิยมนะคะ ก็ติดแค่นี้ก็ได้ หมดตัวอย่างที่ 56 นี้เป็นวิธีการหาสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ใช่ไหมคะ แล้วก็สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือสูตรนี้จะหาโดยใช้สูตรนี้หรือสูตรนี้ก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับมุมเราก็ไม่ต้องไปใช้สูตรนี้ เราก็ใช้สูตรนี้เลย แล้วทีนี้เทคนิคที่ครูให้วันนี้ก็คือ u cross v ใช่ไหม ก็คือตัวนี้นะคะ หลักการก็คือเอาเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v มาเขียนเลยใช่ไหมคะ เอามา cross กัน แล้วก็แถวตรงกลางนี้ให้เติมเครื่องหมายลบเอาไว้ใช่ไหมคะ อยากหาแถวไหนปิดแถวนั้น แล้วก็คูณ determinant 2คูณ2คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะคะ ลองดูง่ายนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เย้